นี่ครับ พอเราขึ้นมานี่ก็จะเจอขวามือก็จะเป็น นี่ครับที่พัก อนุรักษ์เนี่ยครับอุทยานเนาะโอเค ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นวิวมุมสูงสวยๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับเดี๋ยว ติดตามไปชมเลยครับเดี๋ยว ก็ เกือบแล้วมัวแต่มองกล้อง <laughs> นี่ครับ ขึ้นมาก็จะเจอทางแบบนี้ครับ ดีโชคดีว่าฝนถ้าฝนตกนี่ น่าจะลื่นนะครับ อันนี้ พื้นแห้งแล้วพื้นแห้งครับ เจ้าถิ่นก็พามานะครับ น่าจะมาโผล่ตรงทุ่งกังหันนะครับเนาะ ใครเคยมาเส้นทางนี้ก็ นะ น่าจะรู้กัน ผมไม่เคยมานี่เป็นครั้งแรกนะครับ อยากจะสำรวจครับเส้นทาง ว่ามีอะไรมั่ง เส้นทางใหม่ๆเปิดเส้นทางใหม่ๆที่ ท่านยังไม่เคยไปครับอ่าอันนี้มีรถมาด้วยนะครับเออ ครับรถมอเตอร์ไซค์ เอ้ยรถไอ้นี่รถยนต์โอเคครับ นี่ครับ ทางก็ จะค่อนข้างเป็นร่องลึกนะครับ ถ้าลาย ผิดชีวิตเปลี่ยนแน่นอนเลยครับ ทางก็ พอใช้ได้ครับไม่หนัก นี่ครับ ผมก็เปลี่ยนแนวครับจากทัวริงมาเป็นเวฟครับล้อ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ อาร์ ตัวเก๋าเลยครับเนาะ รถสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีแล้วครับ ก็ยัง ใช้งานได้อยู่เดี๋ยวรู้สึกว่าจะต้องทำคลัตช์ใหม่นะครับลงคลัตช์ใหม่ เวลาขึ้นเขามันอืดครับ รถมันหลายปีแล้วยังไม่ได้ดูแลเนาะ เดี๋ยวมีโอกาส ได้พาไปออกทริปแน่นอนนะครับ แหมในที่สุดเราก็เจอทางปูนแล้วครับ โอเคครับเจอทางปูนแล้วครับ นี่ก็ ถอยไหลลงไปเลยครับ เส้นทางครับ ก็จะดูชันหน่อยครับ นี่ ขากลับก็จะเร็วครับเนาะ ลงฮอลงฮอ